กลัวเรื่องโรคมะเร็งมากที่สุดเลยอันดับหนึ่งเลยนะฮะ7โรคร้ายแรงเนี่ยมะเร็งเนี่ยอันดับหนึ่งที่คนกลัวแล้วเป็นแล้ว นะส่วนใหญ่ก็จะรักษายากนะฮะรักษายากนะครับใครเป็นมะเร็งเนี่ยกำลังใจก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว นะที่จะอยู่เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับก็ ขณะนี้ทั่วโลกนะครับเขายกเลิกนะสารประกอบสารพวก DDT ไปแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตก็ค่อยๆกลับคืนมาทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับปรากฏว่าไอ้ สารกลุ่มนี้นะฮะเขาเรียกกลุ่มออร์แกโนคลอรีนเนี่ยนะครับมันยังมีอยู่ ในระบบที่เราใช้อยู่ นะฮะ ซึ่งมันยังขายอยู่ในบ้านเรานะฮะ ชาวบ้านเขาเรียกติดปากว่าเอนโดซัลเฟนนะฮะซึ่ง ชาวนาชอบเอามาใช้ในการฆ่าหอยเชอรี่ นะฮะเพราะว่ามัน คุณสมบัติก็คือฆ่าสัตว์น้ำได้ทุกชนิดนะฮะมันฆ่าสัตว์น้ำได้ทุกชนิด เพราะฉะนั้นหอยเชอรี่ที่มีอยู่ในนาเนี่ยชาวนาชอบเอามาใช้แล้วพิษมันก็รุนแรงนะครับแล้วก็อยู่ในน้ำได้นาน นะซึ่งขณะนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าหอยเชอรี่ที่มีอยู่ในนาก็คงจะลดจำนวนลงไปแล้วนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าสารตกค้างเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นสัตว์น้ำเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันมีอยู่ในนาข้าวซึ่งแต่เดิมเนี่ย นะคนไทยเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่ มีบุญนะฮะคือในน้ำมีปลาในนามีข้าว แต่ขณะนี้เนี่ย นะในน้ำเนี่ย มันมี DDT อยู่นะครับเพราะฉะนั้นปลามันก็หายไปในนาจะมีข้าวข้าวอาจจะขายได้ 15,000 ก็จริงนะฮะหัก อะไรแล้วจะไม่เหลือสักหมื่นกว่านะตามราคาประกันที่เรา ดีใจกันนักหนาในทุกวันนี้ว่าชาวนาลืมตาอ้าปากได้เนี่ยแต่ว่า ถ้ามันยังมีปลาอยู่ในน้ำอีกเนี่ยมันก็คงจะมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วยาพวก เอนโดซัลเฟตเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ มาฆ่าหอยเชอรี่นะฮะแต่ชาวนาเนี่ยชอบใช้ นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ฟังเลยนะฮะว่าใครที่มีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่เนี่ย นะขณะนี้เนี่ยก็อย่าใช้พวกนี้ฆ่านะ วิธีการที่กำจัดหอยเชอรี่ที่ได้ผลดีในขณะนี้ก็คือใช้เขาเรียก รถลงไปตีนะฮะในท้องนาเลยคือตีให้มันแตกกระจายไปหมดเลยนะฮะทำสัก 2-3 ปีเนี่ยหอยเชอรี่ก็จะลดลงนะฮะนอกจากนี้ในบ้านเราเนี่ยนกกินหอยนะฮะซึ่งเขาเรียกนกปากห่าง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันจะอาศัยมาอยู่ในประเทศไทยในฤดูหนาวเท่านั้นคือมาออกลูกออกหลานในฤดูหนาวพอฤดูร้อนก็จะบินไปทางอินเดียทางปากีแต่ในปัจจุบันนี้นะฮะ นกพวกนี้เนี่ย เห็นว่าหอยเชอรี่ในบ้านเราเนี่ยมีเยอะก็เลยอาศัยอยู่ตัวนี้ก็จะช่วยได้ซึ่งจริงๆชาวนาก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันนะครับ นะฮะก็นี้ก็เป็น เรื่องราวที่ เล่าให้ฟังนะครับประวัติสารพิษตั้งแต่ต้นจนกระทั่ง ปัจจุบันนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็ไปค้นคว้าข้อมูลว่าเอ๊ะมัน มาได้ยังไงแล้วมันอยู่ได้ยังไงนะครับมีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะฮะที่อยากเล่าให้ฟังนะครับอาจจะไม่เป็นข่าวอะไรมากมายนะฮะก็คือมันมีพืชอยู่ชนิดหนึ่งในประเทศไทย นะหลายคนเด็กๆเดี๋ยวนี้อาจจะไม่รู้จักเขาเรียกฟักข้าว นะฮะฟักข้าวหลายคนบอกฟักข้าวเป็นไงฟักข้าวเป็นพืชเป็นเถานะฮะ เป็นเถาแล้วก็ลูกมันจะ ใหญ่ขนาด กำมือเราอะฮะ ใหญ่อาจจะใหญ่มากกว่านั้นนิดเล็กน้อยลูกหนึ่งเป็นกิโลอะ ลูกหนึ่งแล้วก็ขึ้นเป็นเถานะฮะ ลูกดิบๆเนี่ยชาวบ้านสมัยโบราณจะเอามาใช้แกงส้ม เขาบอกว่าอร่อยมาก นะลูกแก่จะออกเป็นสีเหลืองแล้วก็ส้มจัดนะครับแต่ ในฟักข้าวเนี่ยนะฮะในเยื่อแดงของฟักข้าวเนี่ยจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่า ไลโคปีน นะฮะไลโคปีนเนี่ย นะเป็นสารที่มันมีอยู่ในมะเขือเทศ นะคนเนี่ยเขาจะแนะนำให้กินมะเขือเทศเพราะว่ามะเขือเทศจะมีไลโคปีนมากแต่ว่าฟักข้าวจะมีไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศประมาณ70เท่า นะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินฟักข้าวเนี่ย100 กรัมนะฮะคือ100 กรัมเนี่ยเท่ากับกินมะเขือเทศ7กิโลฮะ นะแต่ฟักข้าวนี่ขึ้นง่ายมากนะฮะเม็ดมันจะแข็งนะฮะเวลาจะปลูกเนี่ยก็เอาเม็ดมาแช่น้ำไว้สัก 2-3 คืนนะครับแล้วก็ฝังไว้ในดินก็จะขึ้นให้ขึ้นตามต้นไม้ก็ได้ นะทีนี้ฟักข้าวเนี่ยเวลาบอกมันสุกแดงเนี่ยนะ ในเยื่อของมันเนี่ยจะมี เบต้าแคโรทีนนะฮะซึ่งเป็นสารเขาเรียก antioxidant ก็คือป้องกันมะเร็งเนี่ยสูงกว่าแครอทถึง20เท่า นะใครที่จะกินแครอทเนี่ยพอนึกถึงฟักข้าวด้วยฟักข้าวมากกว่าเพราะนั้น ถ้ากินฟักข้าว100 กรัม100 กรัมนี้นิดเดียวนะ เท่ากับกิน แครอท1กิโลถ้าเรากินแครอท1กิโลโอ้โหกินเยอะมากนะฮะเผลอๆกิโลกินไม่หมดหรอกทั้งมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แครอทนะถ้าคนชอบกินจะพอกัดกินได้นะฮะแต่นะทีนี้ฟักข้าวเนี่ยที่มันมีไลโคปีนมากแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยนะเขามีการนำเนื้อเยื่อของมันเนี่ยมาทำเป็น อาหารนะฮะ ทำมาเป็นอาหารเป็นน้ำฟักข้าวเป็นเครื่องสำอางอะไรตั้งหลายชนิด นอกจากนี้เนี่ยนะจากการวิจัยแล้วเขาบอก นอกจากไลโคปีนแล้วเนี่ย นอกจากเบต้าแคโรทีนเนี่ยนะฮะ ยังมีวิตามินอ e นะ สูงนะฮะสูงกว่าส้มถึง40เท่า นะ อันนี้ก็เราก็จะเห็นว่าประโยชน์ของฟักข้าวนะมีประโยชน์มากมายเลยแล้วก็เป็นพืชที่ขึ้นง่ายอยู่ใน หัวไร่ไปนาของชาวบ้านทั้งหลาย นะใครที่ไม่มีก็ปลูกขึ้นมาได้ปลูกขึ้นมาใหม่ๆได้แล้วปลูกง่ายนะฮะรดน้ำไม่เท่าไหร่มันก็โตนะแล้วมันก็ไต่ไปตามต้นไม้ตามชายรั้วนะฮะก็ปรากฏว่าขณะนี้มีการปลูกฟักข้าวนะฮะเพื่อเหมือนกับจะเอามาทำเป็นยาเป็นอุตสาหกรรมด้วยซ้ำนะฮะ นะเขาบอกว่าประโยชน์ของฟักข้าวเนี่ยคือต้านอนุมูลอิสระ นะชะลอความแก่ ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ นะแล้วก็ช่วยปกป้องลดการทำลายของเซลล์โดยเฉพาะป้องกันได้มากที่สุดคือมะเร็งต่อมลูกหมากนะอันนี้ เป็นเฉพาะผู้ชาย นะเป็นเฉพาะผู้ชายซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันแล้วก็รักษายากเพราะต่อมลูกหมากเนี่ยมันเป็น ส่วนที่อยู่ในระบบปัสสาวะนะฮะแล้วก็น้ำปัสสาวะเนี่ยมันทำให้ ส่วนนี้เสื่อมได้ง่ายนะครับ นะป้องกันมะเร็งเต้านมนะช่วยทำให้ จอประสาทตาดีขึ้นนะ ป้องกันพวกโรคต้อกระจก นะ ชะลอพวกเบาหวานอะไรทั้งหลายเนี่ยนะซึ่ง มีความสำคัญในส่วนนี้นะครับก็มีในประเทศไทยก็มีการโฆษณา นะฟักข้าวแคปซูลน้ำฟักข้าวอะไรต่ออะไรที่ขายอยู่นะครับในตลาดซึ่ง จริงๆถ้าเรารู้จักที่จะปลูกนะครับแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์เนี่ย มันจะมีประโยชน์มาก นะไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะฮะเมื่อสัก วันอังคารเนี่ยผมเดินทางไป ที่หัวหินนะฮะแล้วก็ไปเจอ ร้าน นะฮะที่เขาขายน้ำฟักข้าวนะฮะเป็นขวดเล็กๆประมาณสัก150สัก200 ซีซีนะฮะเขาขายเป็นขวดเกลือน้ำฟักข้าวมาผสมแล้ว นะเราก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วรสชาติมันเป็นยังไง ก็ลองซื้อมาดื่มดูนะครับขวดหนึ่ง35 บาท ซึ่งจริงๆ ตัวฟักข้าวเองราคาโดยทั่วไปนี่สมัยก่อนเขาปลูกแล้วก็ทิ้งด้วยซ้ำไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำแต่พอมีงานวิจัยเรื่องของ ฟักข้าวมาแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ของฟักข้าวเนี่ยทำให้คนให้ความสนใจมากขึ้น แล้วก็สนใจที่จะดื่มเพราะว่าจริงๆแล้ว ไฟโตเคมีคอลก็คือสารที่เกิดจากพืชนะฮะที่สังเคราะห์แสงในบ้านเราเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีนะครับมีคุณสมบัติที่ดีในการที่จะรักษาโรค แล้วก็ป้องกันโรคนะฮะผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะครับ ในโลกนี้เนี่ย นะเขามุ่งหมายมาประเทศไทยนะประเทศร้อนๆอย่างเราเนี่ยเพราะว่ามันมีความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็มี ผลิตภัณฑ์นะฮะมีพืชที่มีคุณภาพที่ดีนะฮะเหมาะสม ที่จะใช้เป็นยาใช้เป็นอาหารนะเขาบอกว่า 80% ของยาที่ใช้อยู่ในโลกนี้ นะทำจากพืชในเขตร้อนนะทีนี้ก็มีงานวิจัยนะครับของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคือววเนี่ยนะครับ นะที่เขาทำการวิจัยเนี่ยนะครับเขา ได้วิจัยฟักข้าว นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ นะครับปรากฏว่า มีผลิตภัณฑ์8ชนิดนะฮะที่ทำจากฟักข้าวที่เขาวิจัยมาแล้วได้ผลดีนะครับก็คือเซรั่มชะลอความแก่ ยังไงก็ต้องแก่นะเอาชะลอ นะ <laughs> รอ ใครที่ไม่แก่ก็คงไม่มีนะฮะต้องรอแล้วก็ครีมป้องกัน UV นะทำจากฟักข้าวนะฮะครีมป้องกันรังสี UV ที่ทำจากฟักข้าว โลชั่นทำจากฟักข้าวอันนี้เป็นเครื่องสำอางนะฮะสบู่ล้างหน้าเจลบำรุงผิว นะครับแล้วก็ ลิปปาล์มนะใช้ สำหรับทาปากนะนอกจากจะทำเป็นน้ำดื่มนะฟักข้าวเป็นแคปซูลแล้วเนี่ย นะฮะ ก็ยังเอามาทำเป็นเครื่องสำอางได้ 7-8 ชนิดนะฮะ ข้อมูลเรื่องฟักข้าวเนี่ยนะฮะถ้า ในประเทศไทยเนี่ยจะมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าในเวียดนามเนี่ยมีการใช้ฟักข้าวนะฮะในการ ใช้เป็นเครื่องสำอางนะเป็นเครื่องสำอางมากมายทีเดียวนะก็ เป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังนะฮะใครที่อาจจะไม่ได้เคย เห็นไม่เคยได้ยินฟักข้าวก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับเดี๋ยวนี้มีข้อมูลเยอะแยะ นะครับแล้วก็ ลองปลูกดูนะครับนะปีเดียวก็ ออกผลแล้วนะครับแล้วก็รับประทานได้ นะครับเอามาทำน้ำฟักข้าวใส่ตู้เย็นไว้กิน อย่างน้อยก็ไม่ต้องซื้อน้ำผลไม้กินนะประหยัดสตางค์ไปได้เยอะแล้วก็มีประโยชน์มากกว่า นะเพราะว่าในประเทศไทยขณะนี้เนี่ย ผู้คนที่ดื่มน้ำทั้งหลายเนี่ย จะไปดื่มน้ำ ชาเขียวนะ ดื่มน้ำชาเขียวซึ่งน้ำชาเขียวเนี่ย นะ คนดื่มไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่คนขายรวยไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะครับเพราะว่าน้ำ คุณคิดดูว่าในน้ำชาเขียวมีอะไรหนึ่งก็คือมีน้ำน้ำนี่โอ้โหมันแพงมากหรือไง นะในเขื่อนแก่งกระจานมีตั้งเป็นล้านล้านนะฮะล้านล้าน ล้านล้านคิวมีเป็นร้อยล้านคิวเลยน้ำนี่ไม่ได้มีราคาแพงอะไรนะฮะอันที่สองก็คือชาเขียวเนี่ยนะต้มหนึ่งถังเนี่ยคงจะใช้ชาไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะแล้วก็เติมน้ำตาลเติมกลิ่นนิดหน่อยแล้วก็ใส่ขวดมาขายเราก็โอ้ยตื่นเต้นมากเขาโฆษณาว่ากินชาเขียวแล้วจะไม่เป็นมะเร็งนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นมะเร็งตายนะฮะเพราะว่าชาเขียวมันแพงขวดนึงเกือบ20 บาทกินไปกินมาปรากฏว่าสตางค์หมดอดข้าวตายก็ได้นะครับมันกินมากๆนะเพราะว่ามันจริงๆมันมีราคาแพงนะฮะแล้วก็ไม่คุ้มค่าเงินที่เราจะใช้ นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เล่าให้ฟังนะฮะนอกจากนี้ในเครื่องดื่มที่มีอยู่แล้วเด็กๆชอบมากก็คือน้ำอัดลม ซึ่งน้ำอัดลมยิ่งแย่กว่าชาเขียวอีกนะถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์พวกนี้เพราะน้ำอัดลมนะฮะหลายชนิดนะครับไม่บอกส่วนผสม นะครับว่าใส่อะไรลงไปบ้างแล้วก็น้ำอัดลมเนี่ยมันทำให้รู้สึก คนดื่มเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นแต่จริงๆแล้วมันทำให้ติดด้วยนะฮะ คือสามารถถ้าไม่ได้ดื่มเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าอยากเพราะฉะนั้นใครที่ดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำแล้วก็จะต้องดื่ม นะแล้วตัว น้ำอัดลมเองเนี่ยไปทำลาย นะแคลเซียมในระบบกระดูก นะ มีหลายคนที่ดื่มน้ำอัดลมติดต่อกันมาเป็นเวลานานเนี่ยจะพบว่าจะเป็นเบาหวานแล้วก็กระดูกจะพรุนนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหลายคนได้ดื่มแต่เด็กผมเคย เจอหนึ่งคนนะฮะที่นั่นเขาบอกเขาดื่มน้ำ ไม่ได้ต้องดื่มน้ำอัดลมอย่างเดียวเขาดื่มมาตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยจนกระทั่งโตทำงานจนกระทั่งมีลูกมีเต้านะฮะแล้ววันหนึ่งเขาก็ป่วยนะแล้วก็เดินไม่ได้ นะแล้วเขาก็ยังกินน้ำอัดลมอยู่หมอก็หาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมถึงเดินไม่ได้ไม่กระดูกได้ไม่มีแรงที่จะเดินเลยนะฮะ ผมก็เลยให้คำแนะนำเขาไปว่านะอย่างน้อยต้องเลิกดื่มน้ำอัดลม ให้หมอรักษาต้องเลิกดื่มน้ำอัดลมโดยเด็ดขาด นะถ้าไม่เลิกก็คือตาย นะหมอยังไงก็รักษาไม่ได้นะฮะในที่สุดก็ต้องเลิกนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ กลับมาใช้ชีวิตปกติได้นะฮะแต่ก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นการที่เราดื่มน้ำอัดลมติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ เหลือเวลาอีกนิดนึงมีเรื่องที่น่า เป็นข่าวที่ ผมอ่านแล้วบอกสนุกนะฮะเขาบอกว่า ตอนนี้ถ้าใครจะกินหมูที่อร่อยเนี่ยนะฮะกินหมูที่อร่อยเนี่ย ต้อง ให้หมูเนี่ยเล่นสนุกอันนี้เป็นข่าวจากอังกฤษนะเขาบอกว่าที่อังกฤษเนี่ย เขาเลี้ยงหมูแบบ ให้วิ่งอย่างสนุกสนานเหมือนเด็กๆก็มีเครื่องเล่นให้มันเล่นนะฮะเล่นฟุตบอลเล่นชิงช้าอะไรทำนองนั้นนะฮะก็เลี้ยงให้มันเล่นสนุกเลย นะฮะเสร็จแล้ว เนื้อและกล้ามเนื้อของมันเนี่ย จะมีการยืดหยุ่นที่ดีนะเมื่อมันเอามันมาทำเป็นไส้กรอกเป็นแฮมเป็นเบคอนอะไรทั้งหลาย ปรากฏว่าบอกว่ากินอร่อย นะฮะก็ลองดูนะฮะอีกหน่อยเราอาจจะทำฟาร์มหมูแบบมีสวนสนุกในฟาร์มหมูก็ได้มันคงสนุกสนานดีนะฮะคนก็ไปเล่นกับหมู นะฮะแล้วก็หมูกินอร่อยถ้าไปเล่นแล้วมันจะกินมันลงไหมเนี่ยนะต้องคิดอีกทีนึง นะเพราะจริงๆหมูก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะแสนรู้เหมือนกันนะฮะเขาสามารถเรียนรู้ได้พอสมควร นะไม่รู้ว่าคนอังกฤษนี่เขาคิดยังไงแต่เขาเอาหมูมาเล่นสนุกแล้วก็ นะฮะ แล้วก็ เอาเนื้อมันมากินนะครับก็ไม่รู้ว่า มันจะดีตรงไหนนะฮะแต่ว่าเป็นข่าวที่มาจากเมืองอังกฤษโน่น ที่เขาบอกว่าหมูต้องไม่เครียดนะแต่บ้านเราเวลาเลี้ยงหมูนี่หน้าหมูน่าจะเครียดนะฮะมันอยู่กันหนาแน่น แล้วก็คงไม่ได้เล่นสนุกอะไรกันเท่าไหร่นะครับตามคงอยู่กันแบบหมูแน่นๆนะฮะมันก็เลยอึดอัดหมูบ้านเราก็เลยไม่ค่อยอร่อยเหมือนหมูป่าก็ว่างั้น นะครับวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรก็คุยกันมานะฮะจริงๆไม่ได้เฟื่องแล้วคุยอยู่คนเดียวตลอดรายการนะฮะแต่ก็นับว่า นะได้มีโอกาสมาคุยกับท่านผู้ฟังนะครับก็ขอขอบคุณท่านฟังที่รับฟังรายการนี้ขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้ ลาท่านฟังไปก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทางคลื่น FM 95.75 MHz.